กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพอเที่ยงกาได้พาท่านผู้ชมเดินทางมาทางกันทรลักษ์อีกมื้อหนึ่งครับผมเพราะว่า มื้อนี้จะมาติดตามตัวเลขสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตเนาะครับผมท่านผู้ชมลุงก๊อต ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าจับคู่เห่าให้กับเขาตรงๆเลยครับงวดที่ผ่านมา79 79นี่ตรงเป๊ะครับผมแล้วก็วิ่ง7ก็ มาคือกันครับผมเพราะว่ามันมี79เนาะ แต่ว่าที่พอเที่ยงเดินทางมามื้อนี้ก็มา ที่บ้านของคุณยาย270ครับ บ่ได้มาติดตามบ่ได้มาถามคุณยายครับแต่ว่าพอเที่ยงกับลุงก๊อตได้นัดกันตรงที่บ้านของคุณยาย270ว่าเข้าไปในบ้านลุงก๊อตก็เข้าไปอีกในเติบครับผม เข้าไปอีกข้างในเติบเนาะซึ่งมื้อนี้ลุงก๊อตบอกว่าลุงก๊อตมาทำธุระอยู่อำเภอกันทรลักษ์ เดี๋ยวจะมาแวะมาหามาเจอกันอยู่ที่บ้านของคุณยาย270ครับฉะนั้นแล้วก็ลองไปถาเบิ้งถาฟังนำกันครับท่านผู้ชมว่ามื้อนี้ลุงก๊อตจะให้เลขวิ่งก้อนหรือจะจับคู่ให้ไปเลยครับผมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่บ้านของคุณยาย270ครับผม ครับท่านผู้ชม
โอ้ยมาแดดคักเทมื้อนี้
ลุงก๊อตกับพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมานั่งให้สัมภาษณ์เลยครับวันนี้กะ ที่ถามเมื่อวานนี่ลุงก๊อตไปใส่กับเมื่อวานนี่ผมไปหาคือบ่เห็น
โอ้ยเมื่อวานนี่ผมพาลูกทีมไปกุดสะเหลา
ไปกุศลา
ครับ
อ๋อลุงก๊อตเฮ็ดอีหยังก่อนนี่
โอ้ยผมเฮ็ดธุรกิจ อันเกี่ยวแก่กับอาหารเสริมเกี่ยวแก่กับม้วน
อ๋อ
เก็บคอเก็บเข่าเก็บกระดูกนี่แหละความสวยความงามนำกินแล้ว firm หุ่น firm
อ๋อ แสดงว่าเป็นแม่ทีมใหญ่เลยนี่แม่นบอกผู้จัดการใหญ่ครับท่านผู้ชม ผู้จัดการใหญ่ได้เพิ่นมีลูกทีมหลายเมื่อวานก็ได้ข่าวว่า พาลูกทีมเดินทางไปอำเภอไปตำบลกุศลาเนาะลุงเนาะ
ครับตำบลกุดสะเหลา
ก็รู้สึกว่า มีคนมาสมัครกินสมัครใส่น้ำลุงก๊อตอีก 3-4 คนเหมือนบอกว่านี่
ครับ 3-4 คนเนี่ยเพิ่นมาซื้อสินค้า
โอ้แต่สมัยพอเที่ยงเฮ็ดอันสู้เรียนได้กี่ยังบอกมีผู้สมัครง่ายๆปานนี้เด้บ่เคยได้ทีละ 3-4 คนได้ ครับเอากราบสวัสดีครับลุงก๊อต
ครับครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ เกี่ยวกับอาหารเสริมเป็นบ่ลุงก๊อต
ครับ
สามารถเว้าได้เด้อหาอยากเชิญชวนเขาเจ้า
เดี๋ยวนี้ก็มันมีอยู่เฮ็ดอยู่2บริษัทของบริษัทแฮปปี้ MPM อันหนึ่ง ก็เกี่ยวแก่กับโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละความสวยความงาม
มันเป็นอีหยังครับผม
มันเป็น อาหารเสริมมาจากต่างประเทศนะ
คนแนวไหนจะสิกินได้
จากอเมริกา
ให้ถามมึงเนี่ย
ก็ พวกป่วยก็กินได้ผู้ว่าป่วยกินแล้วก็แข็งแรงขึ้น
นั่นล่ะครับเขาว่าป่วยนี่ป่วยในทางไหน
เป็นโรค ไอ้ม้วนเกี่ยวแก่กับระบบเลือดนำ
ระบบเลือด
เลือดเหนียวเลือดหนืดนี่แหละครับกินกะอันนั้นกับผู้เป็นมะเร็ง กะปัวมะเร็งมาเดี๋ยวนี้ก็หลายเขตอยู่3-4 เขตเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังกินอยู่ครับ
คล้ายๆว่าผู้ใดคันหูจักแต่ขั้นเริ่มต้นแม่นบ่ครับลุงก๊อต
กินแล้วมันก็ดีขึ้น
หรือขั้นสองจังซี่บ่
ระยะ 2ระยะ3ก็โอเคครับเพราะว่ากินไปแล้วเพิ่นก็ติดตามนะปกติแล้วชุดหนึ่งมันก็ตกไป มะเร็งมันก็ 10,500 เนาะ
ครับ
แต่ว่าคันคนเฮาคันแม่นยาบ่ดีเขาก็บ่ติดตามเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับลุงก๊อตแม่น
มันก็โอเคอยู่ดอกดีอยู่
ก็มีคนได้
กินแล้วมันก็ดีขึ้น
มีคนในช่วงในเศร้าน้ำอยู่หลายคนอยู่วันษา
ครับ หลายคนอยู่
ถือว่าคนไหนที่บ่เป็นแต่ว่าอายุหลายนี่เฮาก็สามารถกินได้เนาะลุงก๊อตเนาะเพราะว่าป้องกันไว้แม่นบ่
ครับกินได้กินได้ ครับ
บ่แม่นว่าจะเอาจะให้เป็นแล้วจังสิไปหาหมุดหาหมอหายากินขันห้วยขันซีแล้วไปไสก็บ่ได้เด้ลุงก๊อตเนาะ
ครับ บ่แล้ว คือตัวนี้ต้านโควิดก็ได้นะครับ
คนเฮา
ต้านโควิดก็ได้
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมจากประเทศ สหรัฐ ชุดหนึ่งก็บ่แพงดอกขวดละ 2,000 1,500 2,000 3,000 ก็มี
โอ้แสดงว่าท่านใดที่เป็นในโรคเกี่ยวกับมะเร็งเกี่ยวกับ โรคปวดเมื่อยอีหยังแน่ประมาณนี้บ่ครับ
ครับปวดคอกับระบบ
ก็บอกไปก็ผิดไป
เลือด
ระบบเลือดจังซี่ครับท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อมาหาลุงก๊อตได้เด้อเดี๋ยวพอเที่ยงจะเบอร์โทร
ระบบเลือดนี่ก็โอเคครับ
ของลุงก๊อตให้เพื่อว่าท่านใดเป็นในเรื่องหมู่นี้หรือว่าอยากกินเพื่อเสริมสุขภาพตัวเองหมู่นี้ล่ะครับนะลุงก๊อตเนาะ
ครับครับ
ครับผมเอาวันนี้จะมา
กันอยาก สวยอยากงามก็กินได้
ครับ
หุ่นเฟิร์ม
นั่นเห็นบ่บ่ว่าแต่ว่าเลขเข่าอย่างเดียวได้ครับท่านผู้ชมบ่แม่นเลขวิ่งเข่าจับคู่ให้ตรงเป๊ะๆอย่างเดียวได้มีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องอีกซ้ำเดี๋ยวพอเที่ยงจะเอา
ซื้อแต่งวดก่อน
หมายเลข
เลยบ่ได้ซื้อถาม
โทรศัพท์ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแต่ว่าก่อนที่เฮาจะได้เห็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ต้องมาถาม เลขวิ่งงวดนี้ก่อนว่าลุงก๊อตเฮ็ดให้หรือยังครับผมงวดนี้
ครับผมก็เฮ็ดไปแล้วละ
เฮ็ดแล้วแม่นบ่ครับลุง
กำลังสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้แหละกำลังสิเขียนให้นี่แหละ
โอ้ เอาอยากเบิ่งนำอยู่
<laughs> อันบ่ได้เก่งยากดอกคิดเอาโลด
เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมเอาเบิ่งลุงก๊อตเพิ่นสิให้งวดนี้จะเป็นตัวใดเนาะ สิจับคู่ให้เลยบ่ลุงหรือจะให้แต่เลขวิ่งก่อน
ให้จับให้อยู่บ่คู่นี่
ว้ายจับตัวงวดก่อนนี่เพิ่นก็เข้าอยู่นะงวดนี้ก็เข้า
แต่ว่าเด็กมันคือได้ตัวเก่าบ่น่ะ
หืม
ยังได้ตัวเดียวขดแขนๆนึงว่ะ
ว้ายตัวใดก็ตามมันอันตัวตามเฮ็ดได้ตัวเนาะ
ตัวแขนแขนเนาะ
ตัวที่สองนี่ยังบ่ทันได้เลยได้ตัวเดียวแขนๆเลย
ได้ตัวเดียวแขนแขนหมดงวด
มันก็แล้วแต่มันตัวมันได้จังไดก็เอาตามจังซั่นล่ะลุง
งวดที่สองยังมันได้
นี่แหละนี่ได้เลขศูนย์มึงกึ่งได้ที
งวดก่อนก็มีศูนย์แม่นบ่ลุงเนาะ
ครับ0กับ7
0กับ7โอ้งวดนี้ก็มีศูนย์
หากเล่นศูนย์ ตัวนี้เล่นศูนย์ตัวเดียว
เด่นศูนย์ตัวเดียว
ครับ
โอ้
ครึ่งวันนี้เล่นศูนย์ตัวเดียว วิ่งศูนย์เล่นศูนย์
วิ่งศูนย์เด่นศูนย์
ครับ
ให้ตัวเดียวแขนๆเลยงวดนี้
ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
เด่น 0 ตัวเดียวดี ตัดสินใจง่ายมาก
แม่น
นะคะท่านผู้ชม
นางไอ้ 70 คันเลขอยู่บน คันศูนย์หลักหน่วยสิสามขุมนี่แหละ มาในสามขุมนี่
อ๋อ ศูนย์หลักหน่วย
ครับ คันศูนย์หลักสิบนี่มันสิมีอยู่ คันศูนย์หลักสิบ มันสิมีอยู่สองตัว
มีอยู่สอง
ครับ แต่ 04 มันก็เคยออกเนาะ 04 05
จ้ะ
03 แต่ว่าผมสิเน้นอยู่สองขุมนี่
คือ
บ่ระบุล่างระบุบนนะ คือเลขแต่ว่ามันสิมีห้าขุม
05 กับ 04 เนาะลุง
ครับ คันหลักสิบนี่ ศูนย์หลักสิบนี่มันสิ 70 80 90
70 80 90 นี่มันคือมันอยู่หลักสิบเป็นบ่ลุง ถ้าสมมติว่าศูนย์อยู่หลักสิบ มันจะอยู่ 70 80 90
ครับ
แต่ว่าคันอยู่หลักหน่วยมันจะอยู่ 04 05
ครับ
อ๋อ ได้เท่านี้แม่นบ่ลุง
ครับ แต่ว่าหลักร้อยงวดนี้
ไอ
เด่นให้ห้า
หลักร้อยเด่นห้า โอ้ มาเข้ากันกับของปู่อำเภอเดชเนาะบัดนี้เนาะ
หลักร้อยนี่เด่นห้า
กินหลายอันมันก็สิไอหลายตัว เพื่อนยังไม่กินเลยเห็นไหม เพื่อนนอนเฉย
หลักร้อย
เข้าหรือบ่เข้าก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะ แต่ว่าตามเฮ็ดมานี่มันก็บ่ค่อยพลาดปานใดนะ มันก็เข้าเรื่อยอยู่
ของลุงก็เข้ามานี่สามงวดแล้วเด้
จากที่พ่อน่ะพ่อเทืองมานี่ที่เว้าให้ฟังนี่ก็คือสามงวดก็คือเข้า
สามงวด
หลังจากหั้นไปมันก็เข้าคู่งวดมาอยู่
เข้าคู่งวด
ครับ
แต่ว่างวดนี้ผมเฮ็ดมาแล้วมันได้ศูนย์ ได้ศูนย์ตัวเดียว
บ่เป็นหยังครับ นั่นแหละแห่งที่ซื้อง่าย
แต่ว่าหา
เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้ตามใดเฮาก็บอกไปตามมันล่ะครับผมเนาะ เพราะว่าคันไปเว้าแตกต่างจากเฮาเฮ็ดได้มันก็บ่แม่น เพราะว่า
บ่ ของ ผมก็บ่ได้อันนั้น คันคือเฮ็ดได้ตัวใดก็คือตัวนั้น
ครับ
แต่ว่านานๆ ทีสิมา แต่ว่า ผมก็เคยบอกเนาะว่าคันคือบางหัน 7 กับ 0 ก็บ่มานำกัน
แม่น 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 ลุงบอกอยู่ คันมาก็ต้องมาตัวหนึ่ง
ครับ
ก็ปรากฏว่าแต่ว่ามาเจ็ดเนาะ
ปีหนึ่ง 24 งวดนี่อย่างมากคันมันมาเข้ากันนี่สิเข้าเทื่อเดียว
เข้าชุดเดียว
ครับ คือปีกายนี่ว่า 4 กับ 6 บ่มานำกัน มันออก 46 เลย ปีกาย มีเท่านั้นน่ะ
ครับ
ให้มานำกันบ่มา แต่ว่าสิแยกกันไปล่างบนนั่นมันก็ออกไปอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าสิเป็นคู่กันนี่นะ บ่คู่ คืองวดนั้นเนาะ
ค่ะ
ให้ 6 กับ 7 นั่นว่า 6 กับ 7 ก็บ่เข้ากัน งวดบางหันก็ 0 กับ 7 คันซื้อใส่กันก็บ่เข้ากัน บ่ต้องซื้อใส่กันเลย
แม่นอยู่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าลุงก๊อตเคยบอกพ่อเที่ยงอยู่ว่า มันจะบ่มานำกัน โอ้ยเนาะ รถเพิ่นก็มาค้ามาขายครับ มันอยู่ใกล้ทางคือว่าล่ะครับผม
หาอยู่หากินไปเถอะนะ
ลุงก๊อตก็เคยบอกพ่อเที่ยงอยู่ อย่างงวดผ่านมาลุงก๊อตก็บอกว่าขาเลขวิ่งนี่ให้มาสองตัวนี่มันจะบ่มานำกัน ส่วนหลายครับจะบ่มานำกัน คันมา 6 ก็บ่ โอ้ คันมา 0 ก็บ่มา 7 คันมา 7 ก็บ่มา 0 ก็แม่นความลุงก๊อตดีๆครับ อย่างงวดที่ผ่านมามันก็มา 7 เนาะ
ครับ
แต่ว่าลุงก๊อตจับให้เป็นคู่กับแม่นเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม บ่ได้กลับเลย หลัก 7 มีอยู่ 78 กับ 79 ก็มา 79 แต่ว่าหลัก 0 ลุงก๊อตจับให้เป็น 03 05 08 แต่ว่าปรากฏว่าเข้าหลัก 7 ครับผม ถึงว่าจะขอเป็นเลขจับคู่ให้นำ บ่เอาแต่เลขวิ่งอย่างเดียว เพราะว่าบางคนเพิ่นอาจจะเอาไปเบิ่งว่า เออ คันเฮาเอาไปจับคู่กับหม่องดังๆ อาจจะมาตรงกันกับเลขลุงก๊อตเป๊ะเลยก็ได้จังซี่นะ มันก็เป็นการที่ลงทุนน้อยลงเนาะ แอดมินได้เนาะ
แม่น <laughs> ตัดสินใจง่ายมากขึ้น
จักแม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่งล่ะครับท่านผู้ชม พ่อเที่ยงได้มาถ่ายทำของลุงก๊อตนี่สามงวด เข้าทั้งสามงวดครับผม แล้วก็จับคู่ให้สองงวด ก็เข้าทั้งสองงวด
ถ้าวิ่งคือ 0 เนาะลุงเนาะ
วิ่ง 0 ครับ
วิ่ง 0
วิ่ง 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์
หลักร้อยคือ 5 เนาะ
หลักร้อยคือ 5
มันสิเข้า 5 05 ของลุงก๊อตอีหลีบ่ ปู่เพิ่นบอกว่าให้วิ่ง 5 เรื่องงวดนี้ปู่อำเภอเดชว่าซั่น
ปู่อำเภอเดชบ่
ครับ ว่าวิ่ง 5 ว่าซั่น วิ่ง 5 ลุงก๊อตว่าวิ่ง 0 มันก็เป็น 05 ลุงก๊อตจับให้แม่นอีหลีเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่แน่นะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาครับผม เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา ลุงก๊อตก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะเพราะว่ามันบ่มีไผฮู้จริงดอก
ครับ ว่าฝัน ความฝันนี่บ่เป็นตาหน้าเชื่อ ยังฝันว่าได้นุ่งเสื้อ ยังบ่ได้นุ่งมาเนาะ
ได้ฝันหรือยังล่ะงวดนี้ เอาเว้าก่อน งวดนี้ได้ฝันหรือยัง
งวดนี้ก็ฝันนั่นล่ะ จังว่ามันได้จับคู่
เว้าให้ฟังแหน่ เอา เว้าให้ฟังแหน่ อยากฟังความฝันนำอยู่
คันคือฝันที่ผ่านมาบางหันเนาะ งวดบางหันเนาะ
ครับ
ว่าผู้หญิงขึ้นรถนั่น
ครับ
แต่ว่าเลขมันออกท้ายรถผมเลย อะไร 6941 นั่นนะ
อ๋อ
มันออก 14 แต่ผมก็คิดอยู่ได้ว่า โอ้ย บ่ได้ซื้อเลขท้ายรถไว้ 1441 เออ ผมก็เลยเน้นผู้หญิงเนาะ
ครับ
สองคนน่ะนะ
ตามที่แม่ญิง
สองคนน่ะ
คันฝันเห็นแม่ญิงเขาเป็นน้ำสี่อยู่แล้วเลยลุงก๊อต
จังว่า
ถ้าผู้หญิงน่ะน้ำสี่เด้
โอ้ แต่ว่างวดนี้จักฝันว่าได้ไปไสดอก ไป ความไปนี่จักมันไปไส แต่ว่าหากสิจำได้แน่บ่ได้แน่นะ
ครับ
แต่ว่าเขาว่าเลขตัวเก่ามันสิมา
อ๋อ
เก่ามันก็มาถือว่าเด่น คือเลขตัวเก่าสิมานี่ มันตัวเก่าสิใดจังว่า แต่ว่า หรือ 7 สิมา ก็เป็น 70
อ๋อ
แต่ว่าเลขเก่งได้มันก็เลข 0 เนาะแต่ว่าเขาว่าเลขตัวเก่ามันสิมา
ครับ
ตัวเก่ามันเป็น 7
ตัวเก่ามันเป็น 7 เป็น 9 เนาะ เป็น 5
7 เป็น 9
แม่นครับ
เป็น 5
จักแม่นตัวใดสิมา แต่ว่าในสามตัวนั่นนะ 5 มี 5 มี 9 มี 7 เนาะ บางหันเนาะ มันออกเนาะ
แม่นครับ
ผมซื้อลอตเตอรี่มาก็ 975 ออก 579
เอามาครับท่านผู้ชม พอเที่ยงได้เบิ่งบัดนี้ครับนี่ ถ้าเป็นเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชม ลุงก๊อตก็บอกแล้วครับว่าให้วิ่ง 0 ครับ 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคันจะให้จับคู่ลุงก๊อตก็จับให้ คันเลข 0 อยู่หลักหน่วยก็จับให้เป็น 50 โอ้ เป็น 05 04 เนาะครับเนาะ 05 04 แต่ว่าคันเลข 0 อยู่หลัก 10 ก็จะเป็น 70 80 90 เพราะว่าลุงก๊อตคล้ายๆว่ามีความคิดในความเป็นมีเซนส์ในตัวเองนะครับ ว่าเลขตัวเก่าจะมา ครับผม เลขตัวเก่ามันก็จะมี 5 มี 7 มี 9 จังซี่นะครับท่านผู้ชม ลุงก๊อตถึงว่าจับให้แบบนี้ครับผม แต่ว่าตามที่พ่อเทืองได้เคยมาถ่ายทำนี่สามงวดแล้วครับ ยังบ่พลาดครับ เลขวิ่ง ตรงเป๊ะๆ อย่างงวดเด่น 2 รอง 1 นั่นก็มานำกันเลยครับท่านผู้ชม งวดก่อนนั่นก็มาครับ งวดนี้ก็มาครับ มา 7 เนาะ เอาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชม เบิ่งเอา วิ่ง 0 นะครับท่านผู้ชม วิ่ง 0 ถ้าจับคู่ ถ้า 0 อยู่หลักหน่วยก็จะเป็น 05 04 ถ้า 0 อยู่หลัก 10 ก็จะเป็น 70 80 90 ครับผม ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้เด้อครับท่านผู้ชม พ่อเทืองก็จะขอตัวลาไปก่อนครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงก๊อตครับผม ขอบพระคุณครับที่ให้ข้อมูลเนาะ ที่ให้แนวทาง ให้แนวทางครับผม ให้เป็นแนวทาง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้ดูอย่างมีสตินะครับเนาะ เพราะว่าทุกคนก็มีไผฮู้ได้ครับ อาจจะบ่เข้าก็ได้ครับ แต่ว่าก็อาจจะเข้าตรงๆ คืองวดที่ผ่านมาก็เป็นไปได้คือกันครับผมเนาะ ฉะนั้นแล้วก็เฮาก็ต้องเบิ่งอย่างมีสตินะครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ครับผม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วล่ะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณขอบคุณลุงก๊อตครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ